โอ้ยแดดออกแล้วเหรอเนี่ย
หู ได้เยอะเลย
หนูได้เยอะไหม
ป้ามาเก็บแคนาเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ได้เยอะไหม
เต็มถุงเลยค่ะป้า หนูจะเอาไปฝากพ่อ พ่อหนูชอบกินค่ะ แล้วป้าล่ะคะ ได้เยอะไหม
ได้นิดเดียวพอดีแดดมันออกแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็คงจะพอกิน ป้าไปก่อนนะ
ป้าเดี๋ยวนะคะ
อะไรเหรอลูก
หนูขอถุงด้วยค่ะ นี่ค่ะ พ่อหนูกินไม่หมดอยู่แล้ว หนูแบ่งให้ป้าค่ะ
ขอบใจมากนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะป้า
งั้นป้าไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
ลูก
สวัสดีครับคุณบีม
สวัสดี เมื่อวานเรามีคดีกันปะ
ไม่มีนะครับคุณบีม
ไม่มีเหรอ ฉันให้รปภยกของขึ้นมาให้ ไม่ได้ให้แกยกขึ้นมาให้ซะหน่อย เบบีเอ้ย
เมื่อวานรปภทิ้งจุดไม่ได้ครับ ผมก็เลยต้องยกขึ้นมาเอง
ไม่เอา ไม่เอาเหตุผล มันเสียการปกครองฉัน
ผมขอโทษครับคุณบีม
ไม่เป็นไร ฉันจะได้เป็นประธานอยู่แล้ว เรื่องแค่นี้ฉันไม่ถือหรอก
ครับ ขอบคุณครับคุณบีม
สวัสดีค่ะพี่ออม
สวัสดีจ้ะบีม มาแต่เช้าเลย
ค่ะ
สวัสดีครับท่านประธาน รักษาการท่านประธาน
สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ
สมัครงานชั้นไหนเหรอคะ
มาสมัครงาน
ค่ะ
ฮัลโหลว่าไงคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวออมจัดให้นะคะ สวัสดีค่ะ
คุณคะ คุณทำสร้อยข้อมือตกหรือเปล่าคะ หนูเห็นผู้หญิงคนนั้นเอาไปค่ะ
อ๋อ ใช่
ของพี่ออมเหรอ หนูกะจะเก็บไปให้ฝ่ายบุคคลประกาศหาเจ้าของ
ใช่ใช่ของพี่ ขอบใจนะบีม
ค่ะ
ไปพี่มาแล้ว
เธอขึ้นไปหาฉันที่ห้องด้วยนะ ฉันมีรางวัลจะให้ เข้าเร็วสิ
ครับคุณบีม
เมื่อกี้เธอทำได้ดีมากเลยนะ ฉันขอชมจากใจ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูแค่ทำตามในสิ่งที่พ่อหนูสอน คือการเป็นคนดี
จ้ะ คนดี ดอกไม้ที่เธอเอามา ก็คงจะเอาไปให้พ่อเธอกินด้วยใช่ไหม
ค่ะ พ่อหนูชอบกินดอกแคนาค่ะ
งั้นนะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ห้ามเธอ เอาดอกแคนาเข้ามาในออฟฟิศอีก เข้าใจไหม
คุณบีมครับ
ใครสั่งให้พูด เอากระเป๋าใส่ในปากแล้วข้ามไว้
ครับคุณบีม
ขอโทษนะคะ หนูคงทำอย่างที่คุณบอกไม่ได้หรอกค่ะ
เธอกล้าลองดีกับฉันเหรอ ฮะ พนักงานที่นี่ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งฉันแม้แต่คนเดียว
แต่หนูไม่ใช่พนักงานของคุณค่ะ
ไม่ใช่พนักงานฉัน
ค่ะ
แล้วเธอมาที่นี่ทำไม
หนูมาสมัครงานค่ะ
สมัครงาน แล้วทำไมแกไม่บอกฉัน
ขอตัวก่อนนะคะ ฉันคงไม่ได้งานแล้วล่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
เธออยากเรียกเงินเดือนเท่าไหร่
ถ้าหนูสมัครงาน หนูจะขอ15,000ค่ะ
ฉันให้20,000เลย
หมายความว่ายังไงคะ
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เธอเป็นพนักงานของบริษัทฉัน
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร เบบี
คุณมีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าหนูคะ
สิทธิ์ความเป็นว่าที่ประธานบริษัทไง เบบีเอ้ย
เชิญค่ะ
พี่ออม
บีมว่าไง
เย็นนี้จะมีเลี้ยงต้อนรับแขก VIP เหรอ
ใช่
ให้บีมจัดการนะ
คงไม่ได้หรอกบีม
ทำไมล่ะ ปกติบีมเป็นคนจัดการนี่พี่ออม
บีม ครั้งที่แล้วเธอใช้งบจัดงานตั้ง500,000ทั้งๆที่มีแขกอยู่แค่2 คน
พี่ออม ที่มันแพงเพราะหนูจัดที่ห้องสูทโรงแรม5ดาว อาหารระดับพรีเมียม วงดนตรีออเคสตรา แล้วมันจะไม่ถึง500,000ได้ยังไง เป็นถึงระดับนี้แต่ไม่มีสมอง
บีม พี่ว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะเป็นประธานบริษัทหรอกนะ
พี่ออม จะพร้อมหรือไม่พร้อม วันศุกร์นี้หนูก็จะได้รับตำแหน่งประธานบริษัท ส่วนพี่ออมก็เตรียมเก็บของออกจากห้องนี้ไม่ได้เลย
หายเจ็บหรือยัง
พี่ก็ลองมาโดนดูบ้างไหมล่ะ
ปากดีอย่างนี้สงสัยหายเจ็บแล้ว ฮัลโหลครับ อ๋อ ครับ ได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ฟ้าไปช่วยจัดห้องรับรองเร็ว
ได้
เอาดอกแคนาไปด้วยนะ
ฮะ ดอกแคนา
ใช่
โอเค
อาหารครบหรือยัง
เหลือข้าวเปล่าครับท่านประธาน
พาไปเอามาไป
ได้ค่ะ
โอ้โห อาหารพื้นบ้านของแท้ ไอเดียเธอใช่ไหม
เปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่ใช่ไอเดียเธอ แล้วมันจะมีอาหารที่ตกหล่นตามพื้นตามดินแบบนี้มาขึ้นโต๊ะให้แขก VIP ได้ยังไง
บีม พี่เป็นคนจัดการเอง ทั้งหมดนี้ พี่ใช้งบไม่เกิน300 บาทสำหรับเลี้ยงแขก VIP คนสำคัญ
ขอบคุณมากนะพี่ออมที่ช่วยประหยัดงบบริษัทให้หนู ถ้าหนูได้เป็นประธานบริษัทเมื่อไหร่ หนูจะผ่านเงินให้เกลี้ยงบริษัทเลย
เสียใจด้วยนะบีม เธอคงยังไม่ได้เป็นประธานบริษัทเร็วๆนี้หรอก เพราะมีคำสั่งให้ยืดระยะเวลาของเธอออกไปอีก5 ปี
เป็นไปไม่ได้ ใครสั่ง แกไม่มีอำนาจ แกมันเป็นแค่หลานฉันนี่ ลูกสาวแท้ๆฉันถามว่าใครสั่ง
ฉันเอง
แม่ คุณแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกหนู
ฉันมาตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าฉันบอกเธอ ฉันจะได้เห็นพฤติกรรมแย่ๆของเธอหรอ
แม่ แต่แม่ขยายเวลาหนูออกไปแบบนี้หนูไม่ยอม
ไม่ยอมหรอ งั้นขยายออกไปอีก7 ปี ออมบันทึกไว้
ค่ะ ได้ค่ะ
คุณแม่
10 ปี
ได้ค่ะ
แล้วถ้าไม่ยอมอีกคราวนี้เป็น20 ปีแน่
หนูยอมแล้วค่ะคุณแม่
ดีมาก แล้วถ้าช่วงระหว่างนี้ยังไม่เปลี่ยนนิสัย ฉันจะยกมรดกทั้งหมดให้พี่ออม
หนูเปลี่ยนแล้วค่ะ พี่ออม เมื่อกี้หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรบีม
เอาล่ะ แม่หิวแล้ว อาหารพวกนี้แม่อุตส่าห์ให้หนูออมทำให้ หนูกินได้ไหมบีม
ได้ค่ะคุณแม่
มามากินพร้อมกันนี่แหละ
ได้ค่ะ
ครับท่าน
ฟ้า
ค่ะคุณออม
ไปเอาข้าวมาไป
ได้ค่ะ
ถ้าหนูดื้อแม่จะให้พี่ออมจัดการนะ
ค่ะ หนูไม่ดื้อแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ ของบนรถจะให้ผมเอาไปไว้ไหนดีครับ
เอาไปไว้ที่ห้องผู้จัดการ
อย่าบอกนะครับว่าคุณคือผู้จัดการบีมที่ย้ายมาจากสำนักงานใหญ่
ใช่ ฉันนี่แหละ แกจะทำไม
เปล่าครับ
ดี นึกว่าอยากมีปัญหากับฉัน
โอ้โหผู้จัดการบีมตัวจริงโหดกว่าที่เขาลือกันอีกเฮ้ยเขาจะสร้างเรื่องอะไรที่นี่อีกไหมเนี่ย
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณบีม เชิญครับ มาถึงนานหรือยังครับเนี่ย
มาถึงเมื่อกี้นี้เองค่ะ คุณกันพศ
ดีเลยครับ คุณบีมมาได้จังหวะพอดีเลย
จังหวะอะไรเหรอคะ
ก็ก่อนหน้านี้สาขาเรากำลังรอท่านประธานคนใหม่มาเทคโอเวอร์ พวกลูกค้านายทุนบริษัทต่างๆ ก็ติดต่อเข้ามากันพลวัน เพราะอยากร่วมงานกับสาขาของเรา แต่พอคุณบีมเข้ามาประจำที่สาขานี้ เราก็ได้คนที่จะมาเทคโอเวอร์บริษัทเลย ตอนนี้บริษัทเราก็ไม่ค่อยวุ่นวายแล้ว
จริงเหรอคะ
จริงครับ คุณบีมนี่โชคดีนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่างานเลี้ยงต้อนรับท่านประธานคนใหม่ ผมขอมอบหน้าที่ให้คุณบีมเป็นคนจัดการนะครับ คุณบีมสามารถส่งเมลให้กับคนที่อยากพบท่านประธาน มาร่วมงานได้เลยนะครับ ทางบริษัทจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง
ได้ค่ะคุณกันพศไว้ใจบีมได้เลย
ครับ ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณบีม ผมปีเตอร์นะครับ จากบริษัท CVM
สวัสดีค่ะคุณปีเตอร์ ดีใจที่มาร่วมงานนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้พบท่านประธาน
ค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
ครับ
เอ้า คุณบีม
สวัสดีค่ะ คุณเนื้อทอง ใช่คุณเนื้อทองเจ้าของบริษัทวีคิสมายหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ฉันนี่แหละ เจ้าของบริษัทกำไรหลัก10 ล้าน ยินดีที่ได้พบกันนะคะ
ค่ะ
คุณบีมคะ ฉันกับผู้ชายคนนั้น ใครจะได้คุยธุรกิจกับท่านประธานก่อนเหรอคะ
ใครเงินหนากว่า คนนั้นก็ได้คุยก่อนนั่นแหละค่ะ
อ๋อค่ะ ฉันได้คุยก่อนอยู่แล้ว
เอาอะไรมามั่นใจ
เชิญนั่งดีกว่าค่ะคุณเนื้อทอง เชิญค่ะ
คุณบีมครับ แล้วเมื่อไหร่ท่านประธานจะมาล่ะครับ
น่าจะมาช่วงค่ำๆนะคะคุณปีเตอร์ ใจเย็นๆนะคะ อะไรที่มันพิเศษพิเศษก็ต้องรอหน่อย
งั้นแบบนี้ก็ต้องรอท่านประธานมาก่อน ถึงจะได้ทานอาหารเหรอคะ
ไม่ต้องรอหรอกค่ะ อาหารเรามีไม่อั้นอยู่แล้ว ถ้าท่านประธานมาเมื่อไหร่ก็ค่อยสั่งใหม่ค่ะ
ค่ะ
เสิร์ฟอาหารได้เลยค่ะ
อืม อาหารร้านนี้อร่อยจังเลยนะครับคุณบีม
ต้องอร่อยอยู่แล้วล่ะค่ะคุณปีเตอร์ อาหารมื้อนี้มาจากภัตตาคาร
อืม ครับ
ทานให้อร่อยนะคะ คุณเนื้อทองทานเยอะๆนะคะ
ค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคน
ป้า มาทำอะไรที่นี่อ่ะ ที่นี่ร้านอาหารนะ ไม่ใช่บ้านพักคนชรา
ฉันก็มาร่วมงานที่บริษัทจัดนี่ไง คุณกันพศเชิญฉันมา
คุณกันพศ เลขาท่านประธานคนเก่าที่ชอบปฏิเสธเราน่ะเหรอ <laughs> พวกชอบขัดแข้งขัดขานี่เอง นี่เขาส่งคุณป้ามาตัดทางธุรกิจพวกเราใช่ไหม
นั่นสิ น่ารำคาญจริงๆเลย คุณกันพศนี่สู้คุณบีมไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ คุณบีมทั้งคุยง่าย จ่ายคล่อง แถมไม่เรื่องมากอีกด้วย ฉันว่าคุณน่าจะได้เป็นเลขาท่านประธานมากกว่าอีกนะคะ คุณบีม
ขอบคุณค่ะ
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับ
นี่พวกคุณคงเป็น
เป็นนักธุรกิจใหม่ ไฟแรง ที่จะมาร่วมทำธุรกิจกับท่านประธานคนใหม่
แล้วก็อย่าบอกนะว่าป้าก็มาติดต่อธุรกิจเหมือนพวกฉัน ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆฉันว่าป้ากลับไปเถอะ ปล่อยให้พวกหนุ่มๆสาวๆเขาคุยกันดีกว่า ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สรุปคุณจะไล่ฉันกลับใช่ไหม คุณผู้จัดการ ก็ได้ ฉันกลับก็ได้
เดี๋ยว ไหนๆคุณกันพศก็ให้ป้ามาแล้ว ป้าก็นั่งๆไปเถอะ ฉันสงสาร
เอาป้า ผู้จัดการก็บอกให้นั่งได้แล้วก็นั่งสิ
ใช่ ยืนนานๆเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแรงไปหรอก
เชิญทานกันต่อดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเสียบรรยากาศ อุ๊ย อยากกินสลัดอยู่พอดี
Stop เดี๋ยวฉันตักให้จ้ะป้า อายุเยอะๆอย่างป้า กินผักดีกว่าค่ะ
อุ๊ย
กินเลยค่ะป้า ฉันอนุญาตให้ป้ากินแค่นั้นแหละ
ทำไมถึงให้ฉันกินแค่นี้
ก็ป้าไม่มีบัตร VIP ไงล่ะ ถ้าป้าอยากกินมากกว่านี้ ป้าก็ต้องมีบัตร VIP
บัตร VIP บัตร VIP คืออะไร ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูด
ของผมจ่ายไป200,000
ส่วนของฉัน 350,000
บัตร VIP มีไว้สำหรับคนที่มาร่วมงานนี้ ถ้าป้าอยากได้ ก็จ่ายมา500,000
อะไรกัน แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
มีสิ ทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นธุรกิจ ใครที่ไม่มีเงิน ก็ไม่ต้องเสนอหน้ามา
พวกเธอรู้อะไรไหม ว่าการโกงกิน มันไม่ได้ทำให้ใครได้ดีหรอกนะ
ไม่ได้ดี แต่มันได้เงินไงป้า
จริง ไม่โกง แล้วจะรวยเหรอคะ
ป้าอย่ามาพานพวกฉันไปหน่อยเลย คุณปีเตอร์กับคุณเนื้อทองเขายังจ่ายได้ นี่ป้า ป้ารู้อะไรไหม แค่ป้าไม่มีเงินจ่าย ป้าก็เหมือนขยะเน่าที่ไร้ค่านั่นแหละ
ขยะเน่า
หรือขยะเปียก
คุณป้าอยากเป็นขยะไหนดีคะ
ต่ำพวกเธอนี่มันนิสัยต่ำกันจริงๆ
นี่ป้ากล้าว่าคนอย่างฉันเหรอ เดี๋ยวเถอะฉันจะไล่ป้าออกจากงานแล้วป้าจะอดเจอท่านประธาน
ป้าขอโทษพวกฉันเดี๋ยวนี้ ป้าอยากเจอท่านประธานไม่ใช่เหรอ
ใช่ กราบขอโทษงามๆเลย
ฉันไม่ขอโทษ และฉันก็ไม่ได้อยากเจอท่านประธาน
ถ้าไม่อยากเจอแล้วจะมาทำไม มาในฐานะอะไรคะ
ก็มาในฐานะ ท่านประธานยังไงล่ะ ฉันจุ๋มจิตรชื่นฤทัย จะเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานบริษัท LKT ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จริงเหรอคะ ป้าพูดจริงเหรอคะ
ฉันพูดจริง
ท่านประธานคะพวกเราขอโทษค่ะ
ใช่ครับ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ต้องมาขอโทษฉัน ฉันจะไม่ขอร่วมธุรกิจกับพวกคุณ
เอ้า แล้วเงินที่พวกเราจ่ายไปล่ะครับ
นั่นสิคะ จ่ายไปตั้งหลายแสนเพื่อมาพบท่านประธานเลยนะคะ
ฉันไม่รู้เรื่องจ่ายกับใครก็ไปเอาที่คนนั้นเอง คุณผู้จัดการ ต่อไปนี้คุณไม่ต้องย้ายไปสาขาไหนแล้วนะเพราะฉันไล่คุณออก
ไล่ออกเลยเหรอคะมีเพิ่งทำงานเองนะคะ
ใช่ คนขี้โกงอย่างเธอต้องเจอแบบนี้ หมดธุระแล้วฉันขอตัว
ท่านประธานครับ
ท่านประธานคะกลับมาก่อนค่ะ
ท่านประธานครับกลับมาก่อนครับ
นี่เธอเอางานฉันคืนมาเลยนะ
ใช่ของผมด้วยเอาคืนไปเลย
เอาคืนมาสิ
ไม่คืนฉันก่อน
เร็วๆสิ
เร็วเร็วอยู่นี้เลย
เอาเร็ว
ฉันไม่มีฉันใช้ไปหมดแล้ว
ฮะแกทำอย่างนี้ได้ยังไง
นี่ฉันจะแจ้งตำรวจแกติดคุกแน่
อ๋อแจ้งไปเลยไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเว้ย
แกพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะไป
แย่ที่สุดเลย
อะไรอะ
หามาเลยนะ
อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางซ้ายอะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางขวาอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหน้า อะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหลังอะหมูเด้งเด้งเด้งไปตรงกลางอะหมูเด้ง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 